สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้น เข้ามาทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเตรียมหารือมาตรการเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพิ่มเติมแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนายกรัฐมนตรีนั้นก็ออกจากทำเนียบรัฐบาลโดยไม่ได้บอกกับสื่อมวลชนว่าไปไหนอย่างไรจนกระทั่งเนี่ยนะครับทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำ สำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความกังวลและห่วงใยกรณีเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตเพื่อเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการแต่ภายหลังทราบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เข้าร่วมงานดังกล่าวด้วยนายกรัฐมนตรีจึงจะใช้เวลาช่วงนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยการติดตามและบริหารราชการภายในพื้นที่ของตนเองเพื่อคลายความวิตกกังวลของภาคส่วนและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ยืนยันว่านายกรัฐมนตรียังคงปฏิบัติภารกิจตามปกติและติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับ รวมทั้งไม่มีผลตรวจที่เป็นบวกและที่ผ่านมาก็มีการตรวจโควิด -19 อย่างต่อเนื่องและยังคงตรวจเป็นระยะต่อไปทั้งนี้เพื่อให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าประเทศยังเดินไปข้างหน้าและสถานการณ์โควิด -19 ยังต้องดูแลและแก้ปัญหาอย่างใกล้ชิดด้วย นอกจากนี้แล้วเนี่ยครับนายกรัฐมนตรียังฝากถึงประชาชน ขอความร่วมมือทุกคนใช้ การป้องกันโควิด -19 ปฏิบัติตนตามมาตรการสาธารณสุข DMHTT อย่างเคร่งครัดถึงแม้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วก็ตามด้วยการหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหมั่นล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิและสแกนแอปพลิเคชันตามพื้นที่ที่กำหนดด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวทำเนียบรัฐบาลรายงานด้วยว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยพลเอกประยุทธ์รวมถึงคณะทำงานติดตาม ทั้งหมดเนี่ยได้ทำการตรวจสวอปคัดกรองเชื้อโควิดแล้วปรากฏผลเป็นลบทุกคนแต่ยังคงต้องเข้ามาตรการกักตัว 14 วันเพื่อเฝ้าดูอาการให้เกิดความปลอดภัยโดยนายกรัฐมนตรียังคงทำงานติดตามสถานการณ์ต่างๆโดยใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และยังคงทำงานตามปกติที่บ้านนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดว่านายกรัฐมนตรีนั้นก็จะต้องกักตัว 14 วันเพราะว่าไปร่วมกิจกรรมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วในงานนั้นมีคนที่ติดโควิดไปร่วมงานด้วยนะครับนี่ก็เลยกลายเป็นข่าวด่วน ในเวลานี้นะฮะที่หลายคนนั้นก็ให้ความสนใจแน่นอนครับเรื่องแบบนี้ก็จะกลายเป็นการเปิดโอกาสให้นักการเมืองฝ่ายค้านนั้นใช้เป็นช่องว่างในการโจมตีรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ